ความคืบหน้ารถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยลงทุนโดยรัฐบาลไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมคอมเมนต์ชาวอาเซียน STR TOP TV สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาอัปเดตความคืบหน้ารถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระเชื่อมต่อระบบรางภาคอีสานนะครับ ปัจจุบันนะครับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกะเบานะครับชุมทางถนนจิระเนี่ยนะครับแบ่งสัญญาความคืบหน้าออกเป็นดังนี้นะครับ สัญญาที่หนึ่งนะครับช่วงมาบกะเบาคลองขนานจิตระยะทางห้าสิบแปดกิโลเมตรความคืบหน้าโดยรวมนะครับ เก้าสิบหกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยรถไฟไทยนะครับได้มีการแบ่งช่วงการออกหนังสือรับรองการแล้วเสร็จพร้อมใช้งานนะครับเป็นสองช่วงก็คือหนึ่งช่วงบันไดม้าคลองขนานจิตระยะทางสามสิบห้ากิโลเมตร ซึ่งปัจจุบันนะครับดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับและอยู่ระหว่างรอรถไฟไทย ออกหนังสือรับรองการแล้วเสร็จพร้อมใช้งานนะครับคาดว่าจะเปิดเดินรถทางคู่นะครับได้ในช่วงกลางปีหกเจ็ดนะครับ
ในช่วง
และสองนะครับช่วงมาบกระเบาบันไดม้าระยะทางยี่สิบสองกิโลเมตรอยู่ระหว่างรออนุมัติกรอบวงเงินนะครับคาดว่าจะเริ่มเจรจาทำสัญญาจ่ายค่าชดเชยในการเวนคืนพื้นที่นะครับ ภายในเมษายนหกเจ็ดนะครับแล้วก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างภายใน มิถุนายนหกเจ็ด ถึงสิงหาคมหกแปดนะครับรวมระยะเวลาสิบห้าเดือนนะครับ สัญญาที่สองนะครับช่วงคลองขนานจิตชุมทางถนนจิระ มีการปรับแบบก่อสร้างจากเดิมนะครับที่ได้มีการเสนอสามแนวเส้นทาง ซึ่งปัจจุบันในรถไฟไทยได้เสนอแนวทางเลือกที่สี่คือ แนวเส้นทางเดิมตามที่ออกแบบนะครับไม่ทุบสะพานสีมาธานีนะครับโดยก่อสร้างเป็นทางยกระดับต่ำกว่าทางรถไฟความเร็วสูง สัญญา สามถึงห้า นะครับอย่างไรก็ตามนะครับจะต้องมีการศึกษาในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสัญญาที่สามนะครับงานอุโมงค์ความคืบหน้า โดยรวมนะครับ เก้าสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และคงเหลืองานเพียงส่วนที่ยังไม่ได้ส่งมอบพื้นที่นะครับซึ่งรถไฟไทยนะครับจะเร่งดำเนินการ เพื่อให้เริ่มก่อสร้างโดยเร็วนะฮะเอาล่ะเรามาลองฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนและชาวไทยกันนะครับหลังได้เห็นภาพความคืบหน้ารถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือจากโพสต์ของ Asean skyline นะครับ เช่นนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่า สวยจังเลยหวังว่าเวียดนามคงจะได้มีประสบการณ์สร้างรถไฟความเร็วสูงแบบไทยเร็วๆนี้จะทำให้ประเทศเราสมบูรณ์แบบความรักจากเวียดนาม ซึ่งมีคนไทยนะครับเข้ามาตอบกลับใต้คอมเมนต์คนนี้นะครับเวียดนามคือหนึ่งในประเทศที่ฉันชอบที่สุด แล้วก็เวียดนามคนเดิมนะครับมาตอบกลับว่า ขอบคุณที่รักประเทศของฉัน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับเมื่อกล่าวต่อไปว่า ประเทศของเรา ยังอยู่ในนรกฉันภูมิใจที่เห็นว่าประเทศของคุณก้าวหน้าเราอยากให้ประเทศของเรากลายเป็นประเทศที่สงบสุขและก้าวหน้าสักวันหนึ่งจากเมียนมา ซึ่งท่านต่อมานะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าหวังว่าคุณจะมีความสงบสุขในประเทศของคุณเร็วๆนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากประเทศไทย และคนนี้นะครับมาตอบกลับว่าไทยจะอยู่เคียงข้างคุณทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิมพระเจ้าช่วยพวกคุณทุกคน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยสร้างเองนักเลงพอ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยเจริญอีกสิบปีไทย มีรถไฟหลากหลายความเร็ว แถมตามเมืองใหญ่ๆก็จะมีรถไฟฟ้าขนาดเหมาะสมกับจำนวนประชากร คอมเมนต์ต่อไปครับสร้างเองไม่พูดเยอะเหมือนพวกใช้ทุนจีน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ทำได้ดีมากประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับเก่งจังเลยประเทศไทยสิ่งนี้จะแข่งขันกับรถไฟของ จี ยี่สิบ ที่จีนลงทุนหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยสร้างเองด้วยมือคนไทยและเงินคนไทย ไม่เหมือนเพื่อนบ้านที่โม้บลาบลาบลาว่ามีรถไฟจีนในแผ่นดินตน คอมเมนต์ต่อไปครับ การที่ไทยสร้างเองและไม่ได้กู้จีนนี่แหละคือสิ่งที่ข้างบ้านอิจฉา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า สุดยอดมากๆเลยค่ะอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วการเดินทางก็จะสะดวกและตื่นเต้นไปกับเส้นทางใหม่ๆกับวิวสวยๆแบบนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่ากัมพูชา มีอะไรจะอวดให้โลกเห็นบ้างไหมนอกจากจะโชว์กำแพงหินเขมรที่ผุพัง คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าชาวกัมพูชาชอบอะไรที่ไทยมีก็รีบทำตามให้ทันนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไอที่กดหัวเราะเขมรล้วนๆน่าสมเพช ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไทยทำเองไม่เป็นขี้ข้าจีน คอมเมนต์ต่อไปครับและเขมรไม่ต้องมาบอกว่าเงินจากจีนประเทศคุณยืมมาจากจีนเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปครับนี่คืองานฝีมือของคนไทยใช้งบประมาณของคนไทยและจีนจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งหมดมายังประเทศไทยและเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นรถไฟความเร็วสูงไม่ใช่รถไฟความเร็วปานกลางเหมือนบางประเทศ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าฉันไม่ชอบการออกแบบสถานีของรถไฟไทยสไตล์อนุรักษ์นิยมฉันต้องการรูปแบบสถานีทันสมัยมีสไตล์ คอมเมนต์ต่อไปเลยครับการไปเยือนประเทศไทย ก็เหมือนกับการไปเยือนดินแดนเขมรซึ่งสยามสามารถขโมยประวัติศาสตร์ไปจากเขมรได้ และท่านนี้นะครับมาตอบกลับว่าประเทศอื่นเขาพัฒนาไปข้างหน้า ประเทศทาสเขมรโหยหาแต่อดีต ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมาตอบกลับอีกว่ามาปกครองสยามตอนไหน ห้าร้อย ปีที่ผ่านมาก็แพ้ตลอด คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ทุนไทย บริษัทไทย วิศวกรไทย ช่างฝีมือไทย แรงงานเขมร ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า กัมพูชาจะพัฒนาไปพร้อมกับจีน ดูสิว่าเสียนุวิลจะแย่แค่ไหนในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ต้องใช้ภาษาจีนสักตัวเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปครับ ลาวดูไว้นะ ไม่ต้องเป็นหนี้ต่างประเทศทำเอง ทุนตัวเอง ขนาดมีปัญหานักการเมืองทุจริตในรอบหลายปีที่ผ่านมาก็เหอะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยต้องผ่านภูเขา เวียดนามก็ผ่านภูเขา และกัมพูชาผ่านกาลเวลาจนถึงสมัยนครวัด ในขณะที่ท่านนี้นะครับกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทย ฉันหวังว่าอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตระบบรางรถไฟจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ก้าวหน้ามากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นเรื่องน่าทึ่งที่ได้เห็นโครงการที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ และท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า ใช่ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเร็วกว่าประเทศอื่นๆมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ภูมิใจที่เป็นไทย เรายืนหยัด ช้าแต่ชัวร์ดีกว่ายืมจากจีน และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า มีประชากรจากประเทศยากจน หัวเราะทางน้ำตา เพราะบ้านเมือง ไม่มีแม้กระทั่งรถไฟฟ้า น่าสงสารที่เกิดเป็นคนเขมร ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับในคลิปนี้ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับความคืบหน้าของรางรถไฟทางคู่ในคลิปนี้นะครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ